หวัดดีครับหวัดดีครับร้ายสาระนะครับ สาระน้อยๆ โม้เยอะๆนะครับ พระย่อยก็เยอะเหลือเกินนะครับ เราดูพระย่อยกันนี่แหละพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพราะว่า พระหลักๆคนก็ทำเยอะแล้วนะครับ ดูพระย่อยดูเพลินๆดูเล่นๆไปนะครับ ผมใครที่ชื่นชอบ ประเภทแบบว่าดูอย่างเดียวไม่เช่าไม่เก็บ <laughs> นะครับผมอ่ะโอเคนะครับ อันนี้นะครับ เหรียญเนี่ยมันจะสะท้อนแสงหน่อยนะ เพราะว่า ใช้แสง แฟลชของโทรศัพท์ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ ทุ่งนาแล้วนะครับผม มาถ่ายทำในห้องนี่แหละ นะครับ เสียงจะได้เงียบขึ้น จะได้ไม่ต้องมีเสียงสังกะสีไง เออ นะครับผม ลงกล้องให้ดูหน่อย สะท้อนแสง ไม่เห็นอะไรเลย เออ ไม่เห็นอะไรเลย มันสะท้อนแสงนะฮะ โอเค เอาง่ายๆก็แล้วกัน นะครับ แป๊บหนึ่ง อ่ะ สะท้อนไหม เออ นี่ นะฮะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สดนะครับ หลวงปู่สดวัดปากน้ำภาษีเจริญนั่นแหละนะครับ ด้านหลังจะเขียนว่าธรรมยาตรานะครับ ธรรมยาตรา จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ ธรรมยาตรานะครับ ธรรมยาตราเส้นทาง เส้นทางพระผู้ปราบมาร นะครับ เส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่แปด นะครับ ปีที่แปดนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็น เป็นเหรียญแบบคล้ายๆ ไม่ใช่ เขาบอกว่าเป็นเหรียญแบบเดินธุดงค์อ่ะ เดินธรรมยาตรา เออ เดินธรรมยาตรานะครับ หรือ ผมเข้าใจผิดไหม หรือยังไง ผมจะเข้าต้องเข้าใจว่ายังไง เป็นการเดินธรรมยาตราหรือเดินธุดงค์อ่ะ มันเกี่ยวกันไหม นะครับ เป็นการเดินนั่นแหละของพระภิกษุสายพระธรรมกายนั่นแหละนะครับ ผม ผมก็ไม่ค่อยได้ศึกษานะครับ ก็ไม่รู้ว่าพิธีกรรมมีอะไรบ้าง นะครับ เพราะว่าผมก็ คือไม่ได้ ไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับพระธรรมกายนะครับ แต่ว่าทางวัดพระธรรมกายก็เป็นวัดเขาเรียกกันไง วัดใหญ่ใช่ไหมลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับ มีพิธีพิธีกรรมหรืออ่าเขาเรียกอะไรนะ พิธีทำบุญทำบุญทำอะไรของเขานั่นแหละ ทางสายนั่นแหละ นะครับ หลายพิธีนะครับ หลายวาระเหมือนกันนะครับ วัตถุมงคลเนี่ยนะครับ วัตถุมงคลเนี่ย ก็จะสร้างอยู่หลายวาระนะนะครับ ผมสำหรับ วัดพระธรรมกาย วัดพระธรรมกายเนี่ยเขาบอก ก็เป็น เขาเรียกอะไร เป็นศิษย์หลวงปู่สด เป็นสายทางหลวงปู่สดวัดปากน้ำนั่นแหละนะครับ แต่ก็ อ่าไม่รู้ว่าแตกแขนงกันมายังไงเนาะผมก็ไม่ไม่ได้ศึกษาอะไรไปลึกขนาดนั้นนะครับ จากวัดปากน้ำ นะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับก็เป็นศิษย์เป็นสายธรรมของหลวงปู่สดวัดปากน้ำนั่นแหละ นะครับแล้วก็ ปลุกเสกนะครับการปลุกเสกวัตถุมงคลเนี่ยนะครับก็ใช้วิชาวิชาธรรมกาย ในการปลุกเสกนะครับยันด้านหลังส่วนมากก็จะเป็น ยันที่ระบุว่าเป็นยันสัมมาอรหังนะ เออสัมมาอรหังนะครับ ยันพระธรรมกายก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละชัดไหมพ่อพี่น้องอาจจะไม่ชัดนะ สะท้อนหน่อยนะครับสะท้อนหน่อย นะครับนี่ นะครับธรรมยาตรา พระผู้ปราบมารนะครับ เหรียญก็จะ สร้างขึ้นในวาระต่างๆนะครับให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ร่วมทำบุญแล้วก็แจกกันมานี่แหละประมาณนั้นนะครับ แล้วแต่เนื้อนะครับแล้วแต่เนื้อแล้วแต่แบบ ใครทำบุญเท่าไหร่แจกอะไรมาอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหรียญเล็กๆเหมาะสำหรับ เด็กแล้วก็สุภาพสตรีนะครับ ก็เห็นเป็นเขาจะมีกลุ่มเขามีกลุ่มอ่าเขาเรียกนะ เปลี่ยนมือนะครับกลุ่มกลุ่มเปลี่ยนมือ วัดพระธรรมกายวัตถุมงคลวัดพระธรรมกายอยู่นะฮะก็มีการเปลี่ยนมือ หมุนเวียนเปลี่ยนมือกันอยู่นะครับราคาก็ไม่ได้แพงมากแต่บางรุ่นเนี่ยแพงมากนะครับผม พระเครื่องของทางวัดพระธรรมกายเนี่ยบางรุ่นเนี่ยแพงมากนะครับบางรุ่นออกใหม่ๆนี่แหละนะครับแต่บางรุ่นเนี่ยแพงนะครับก็ถือว่า อ่าไม่ใช่ว่าเขาไม่นิยมนะครับพระธรรมวัดพระธรรมกายเนี่ยวัตถุมงคลวัดพระธรรมกายไม่ใช่ว่าไม่นิยมนะครับทางทางสายวัดพระธรรมกายก็นิยมอยู่หลายรุ่นเหมือนกันแต่ว่า ถ้าผมเจอเดี๋ยวก็จะพยายาม ไม่ใช่พยายามหรอกก็จะแบบเออนำมาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับแต่อันเนี้ยก็ เนาะใครที่ชื่นชอบศรัทธาทางหลวงปู่สดวัดปากน้ำนะครับอยากจะ บูชาอยากจะแขวนนะครับก็นี่แหละฮะเหรียญปราบมารปีที่แปดปีสองห้าหกสามนะครับก็ เขานิยมนะถ้าเป็นปีห้าห้าอะไรปีห้าสี่ปีก่อนๆไปเนี้ย ราคาแพงนะครับราคาแพงกว่านี้อีกนะครับอันนี้ก็ ก็ถือว่ายังไม่มีราคานะครับหมุนเวียนในกลุ่มก็เหรียญละร้อย เหรียญละร้อยเจอในกองก็แทบไม่มีราคานะครับเจอในกองก็ สิบบาทยี่สิบบาทไม่เกินนี้นะครับแต่ว่าจะไปเจอในกองไม่ใช่ว่าไปเขี่ยกองแล้วไปเจอเลยอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับถ้าเจอก็ราคาก็ หลักสิบอยู่ในกลุ่มก็หมุนเวียนก็ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งอะไรประมาณนั้น นะครับ ใครที่ แบบว่าแขวนนะครับของเก๊มีไหมของเก๊ก็ยังไม่มีนะครับเพราะว่าเป็นเป็นรุ่นใหม่ๆนะปีหกสาม นะครับยังไม่ได้รับความนิยมมากก็ยังไม่มีเก๊แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นที่แบบ รุ่น แรกๆรุ่นยุคต้นๆอะไรอย่างเงี้ยมีเก๊แน่นอนเพราะว่า รุ่นต้นๆของวัตถุมงคลทางของวัดธรรมกายเนี่ยก็มีราคาสูงอยู่หลายรุ่นเหมือนกันนะครับดังนั้นการเช่าหาก็ต้อง ก็ต้องดูในรายละเอียดอีกทีเนาะนะครับแต่รุ่นนี้ยังไม่มีเก๊นะครับผมยังไม่มีเก๊นะครับเหรียญธรรมยาตรานะครับเส้นทางของพระ ผู้ปราบมารนะครับปราบมารก็ สโลแกนก็เรียกอะไรนะ ชนะมารชนะอุปสรรคนะครับผมก็เรียกอะไรชนะอุปสรรคปัญหานั่นแหละนะครับก็ชนะยังไงชนะด้วยตัวเรานั่นแหละเราก็มีหลวงพ่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็ มีความอดกลั้นอดทนใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิตนะครับเพราะว่าคนเราก็ ก็เรียกอะไรมีวาระกรรมที่ต่างกันเกิดมาทำหน้าที่ที่แตกต่างกันบางคนเกิดเป็นหมอเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นคนงานเป็นคนก่อสร้าง เป็นคนสวนนะครับเป็นพนักงานต้อนรับเป็นนู่นเป็นนี่ นะครับเพราะว่า คนเรามีความสามารถที่ แตกต่างกันนะครับแล้วก็มีหน้าที่แตกต่างกัน นะครับก็เรียกว่าเกิดมาเพื่อใช้กรรมของใครของมันเนาะนะครับก็ต้องมีอุปสรรคที่แตกต่างกันไป นะครับก็ นี่แหละนะครับก็เลยเป็นที่มาของเส้นทางพระผู้ปราบมารก็ให้ก็ว่าเป็นให้กำลังใจนะครับลูกศิษย์ลูกหาที่ดำเนินชีวิต ให้มีความ มุ่งมานะอดทนในการดำเนินชีวิตแก้ปัญหา ชีวิตของแต่ละคนนั่นแหละ นะครับผมสุดท้ายก็ต้องเราก็ต้องลงมือทำลงมือปฏิบัติลงมือแก้ไขอะไรของเราเอง นะครับพระก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะให้เรามีความมั่นใจว่าคุณพระคุณเจ้าเนี่ย จะช่วยดลบันดาลนะครับให้เราได้ นึก นึกได้นึกออกนึกถึงปัญหานึกอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนั่นแหละนะครับเราก็ ศรัทธาครูบาอาจารย์นะครับพระเกจิรูปใดอะไรยังไงแล้วก็นั่นแหละครับผมก็ตามศรัทธาของเรานะครับผมเอ้าโอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระ ชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปนะครับวันนี้ก็ชมพระใหม่ๆเลยแต่ของเป็นของวัดพระธรรมกายผมก็ไม่ค่อยได้ลงนะนะครับอันนี้ก็เพิ่งเอาลงเป็นครั้งแรก <laughs> นะครับผมก็เดี๋ยวเจอรุ่นที่ดีๆที่แบบดังๆเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังใน ลำดับต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ